ไม้ดอก ไม้ประดับ สวนน้อย ในบ้าน ต้นใบทอง ต้นใบเงิน ต้นใบนาก ลักษณะทั่วไป ต้นใบทอง ต้นใบเงิน และต้นใบนากเป็นพันธุ์ไม้ชนิดเดียวกัน จัดเป็นไม้พุ่มขนาดกลาง มีความสูงประมาณ 1-2 เมตร เปลือกลำต้นเรียบ ใบเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงตรงข้ามเป็นคู่เป็นคู่สลับกันตามลำต้น ลักษณะของใบเป็นรูปรี ปลายใบแหลม โคนใบแหลม ส่วนขอบใบเป็นคลื่น ใบมีขนาดกว้างประมาณ 4-6 เซนติเมตร และยาวประมาณ 8-12 เซนติเมตร ใบเป็นลายมีหลายสีและจะเรียกตามลักษณะที่ด่าง เช่น ใบทอง แผ่นใบเป็นสีเขียวหรือสีเหลืองอ่อนๆ มีสีเหลืองเข้มแทรกตามขอบใบ ใบเงิน แผ่นใบเป็นสีเขียว ที่กลางใบจะมีด่างสีขาวหรือสีเหลืองอ่อนจางๆแทรกอยู่ ใบนาก แผ่นใบเป็นสีเขียวแกมน้ำตาลหรือสีเขียวอมม่วง และมีรอยด่างเป็นสีขาวและสีม่วงที่ไม่เป็นระเบียบ ส่วนขอบใบเป็นสีชมพูเข้ม ออกดอกเป็นช่อกระจุก โดยจะออกที่ปลายยอด ดอกย่อยเป็นสีม่วงแดงหรือสีแดงเข้ม โคนกลีบดอกเป็นหลอดรูปกรวย ยาวประมาณ 3-4 เซนติเมตร ปลายแยกเป็นปากสองปาก แยกเป็นปากบนและปากล่าง จะผลิดอกในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน การดูแล ชอบดินร่วนซุยและระบายน้ำได้ดี เป็นพันไม้กลางแจ้งที่ชอบอยู่ในที่ร่มรำไร ต้องการแสงแดดเป็นบางเวลา การขยายพันธุ์ การเพาะเมล็ด และการปักชำ คนโบราณเชื่อว่า หากบ้านใดปลูกต้นใบเงิน ใบทอง ไว้ประจำบ้าน จะช่วยทำให้มีเงิน มีทอง เสริมความมั่งคั่ง ไม่ทำให้ขัดสน เนื่องจากเป็นไม้มงคลนาม และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้อยู่อาศัย ควรปลูกต้นใบเงิน ใบทอง ไว้ทางทิศตะวันออกหรือทิศใต้ และควรปลูกในวันอังคาร เพราะเชื่อว่าต้นไม้ที่มีใบสวยงามมีเสน่ห์ดึงดูดใจนั้น ควรปลูกในวันอังคาร เพราะจะยิ่งทำให้เจริญงอกงามและเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัว ถ้าจะให้เป็นมงคลมากยิ่งขึ้นไปอีกก็ให้ปลูกต้นใบเงิน ต้นใบทอง และต้นใบนาก ไว้บริเวณเดียวกันหรือใกล้เคียงกันก็จะยิ่งดีนัก นอกจากนี้ใบเงิน ใบทอง ใบนาก ยังจัดอยู่ในสิ่งที่ถือว่าเป็นมงคล 8 ประการอีกด้วย หรือเรียกสั้นๆว่า มงคล 8 ประกอบไปด้วย ใบเงิน ใบทอง ใบนาก ใบมะตูม ใบพรหมจรรย์ ผิวมะกรูด ฝักส้มป่อย และหญ้าแพรก ท่านใดชื่นชอบความสวยงามของต้นใบทอง ต้นใบเงิน และต้นใบนาก ชอบสะสมไม้มงคล ควรมีไว้ประดับสวนในบ้าน ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลและความรู้จากอินเทอร์เน็ต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ.